สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ทั้งชาวไทยและสปป.ลาวทุกคนเลย มหาศึกคนชนเทพตอนที่ 50 ฉบับเต็มพร้อมเสิร์ฟ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เต็มไปด้วยการสปอยอยู่ ใครไม่พร้อมดูปิดคลิป เปิดเรื่องราวกันด้วยขดยากันยุงขนาดใหญ่ จุดไล่ยุงอยู่เหนือลานประโลง ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงยุงยุง จะบ้าหรือไงตัวเธอนั่นมันกลุ่มเมฆดำขนาดใหญ่ต่างหากแล้ว การเผชิญหน้ากันระหว่าง BUDDHA และฮาจุน บรรยากาศในสนามลานประลองนั้นเต็มไปด้วยความสับสนอลหม่าน ภาพได้ตัดไปที่เกลและบุญฮิว
อะอะไรวะเนี่ย หมายความว่ายังไงนั่นมันอะไรน่ะ
เกลได้ยิงคำถามไปยังบุญฮิว บุญฮิวเอามือกุมศีรษะและตอบกลับมาเพียงว่าฉันเองก็ไม่รู้
อะไรนะนี่พี่เองก็ไม่รู้เหมือนกันเหรอ
เสียงจากแฟนคลับท่านหนึ่ง เกลแกนี่มันขี้สงสัยจริงๆเลยนะเฮ้ยไอเด็กช่างถาม ตัดภาพมาที่BUDDHAและฮาจุน BUDDHAยิงคำถามใส่ฮาจุน เกิดอะไรขึ้นกับเซโล เจ้าหมอนั่นน่ะลงไปเฝ้ารากมะม่วงแล้ว BUDDHAได้สวนกลับแบบหล่อๆไม่หรอก เจ้าหมอนั่นน่ะอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกนี้ และแล้วฮาจุนก็แนะนำตัวเองหน้าห้อง ชื่อของฉันคือ ฮาจุน BUDDHAถึงกับเหงื่อตกโหกเลอะเสื้อ เลิกหลักเลิกหลัก BUDDHAถามประมาณว่านายจะทำบ้าอะไรของนายฮะแต่ฮาจุนได้ตอบกลับแบบกวนๆนายถามฉัน นายเนี่ยนะ ตัวของฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไร แต่ว่านะ ฉันคิดว่าฉันต้องการใช้พลังในตอนนี้ ช่างภาพแพนกล้องไปที่โลกิและโอดิน โลกิได้ถามโอดินแต่
ขออภัยค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้
ทางด้านซูสได้ถามเฮอร์มิส แต่เฮอร์มิสเองก็ไม่มีข้อมูลของฮาจุนเช่นกัน และแล้วเสียงฝีเท้าปริศนา หมอนั่นไม่ใช่เทพหรอกพ่ะนะเสียงปริศนาดังมาจากด้านหลัง ไอ้งังที่ชื่อแอเรียสอะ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 ในมังงะมันเป็นแบบนี้จริงๆนะทำไมเจ้าถึงอยู่ตรงนั้น คิดจะนั่งอีกนานไหม ฮะ นั่นมันที่นั่งของฉันเว้ย พี่ใหญ่ฮาเดสปรากฏตัวแบบหล่อๆ แอเรียสพันเหงื่อตกพลางกระโดดออกจากเก้าอี้ด้วยความเร็วแสง เชิญนั่งครับ การปรากฏตัวของพี่ใหญ่ฮาเดสทำเอาแฟนคลับดีด้ากันเป็นแถบ ชาวโซเชียลต่างยินยอมพร้อมใจคว้ารูปถ่ายโพไซดอนหย่อนลงถังขยะ อันนี้เป็นมีมที่เขาเล่นกันนะฮาเดสผู้ปกครองยมโลกเฮอร์มิสรีบเข้าไปทักทายฮาเดสมาถึงแล้วหรือท่านฮาเดสท่านอุตส่าห์เดินทางมายังวันฮาร่านี่คงเป็นโอกาสหายากสินะเฮอร์มิสผู้ส่งสารเนี่ยก็เหมือนกับยมทูตผู้ที่นำดวงวิญญาณของคนตายไปส่งสู่ยมโลกซึ่งฮาเดสเนี่ยก็เปรียบเสมือนพญายมทั้งสองเนี่ยจึงมีความใกล้ชิดกันพอสมควร ผมรวบรัดตัดตอนมาให้เลยจะได้ไม่ต้องงงฮาเดสที่นั่งไขว่ห้างอย่างหล่อๆได้เริ่มพูดฉันได้ยินมาว่าน้องชายของฉันได้กลายเป็นซูชิไปแล้ว เฮ้ยเราไม่ได้คุยเรื่องนั้นกันนะเว้ยเทพซุสไม่ปล่อยให้โอกาสเสียเปล่าเขาเริ่มถามฮาเดสในทันทีเจ้าหมายความว่าอย่างไงที่ว่าไม่ใช่เทพนะแต่ฮาเดสได้ตอบกลับซุสไปว่าแกนี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะไอ้น้องชายใจเย็นหน่อยสิพี่โคตรหนุ่มน้องโคตรแก่ ฮาเดสได้พูดประมาณว่าตั้งแต่เฮลเฮมในโบราณมีการกล่าวถึงตำนานความบ้าคลั่งซึ่งก็เป็นเทพนิยายของทั้ง3โลกซึ่งในมังงะเนี่ยอธิบายว่าเป็นโลก3ชั้นชั้นบนคือวันฮาร่าซึ่งเป็นดินแดนสวรรค์เป็นที่อยู่อาศัยของเทพเจ้าและเหล่าดวงวิญญาณโลกชั้นกลางที่เรียกว่ามิดการ์ดเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์และสัตว์และชั้นสุดท้ายคือนรกที่อยู่ของพวกปีศาจและเนโนะคุนิซึ่งเป็นดินแดนต้นกำเนิดรวมทั้งชื่ออื่นๆของโลกฮาเดสได้อธิบายต่อว่าที่น่าพิศวงสุดๆเลยคือในเฮลเฮม มีการกล่าวถึงตำนานที่ว่า เมื่อแสงขาวมารวมกับเงามืดนอแห่งยมโลกจะตื่นขึ้นความมืดมิดจะถือกำเนิดพญามารแห่งสวรรค์ชั้น6ฮาจุนซึ่งก็เป็นประโยคเดียวกับที่เบลเซบับได้พูดไปในตอนก่อนหน้าเฮอร์มิสได้ถามกับฮาเดสนี่เป็นประสงค์ที่ท่านวางไว้ใช่ไหมท่านฮาเดสฮาเดสตอบกลับไปเพียงว่าถึงฉันจะเป็นผู้ปกครองของเฮลเฮมแต่ฉันก็ไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยฉันเองน่ะก็อยากจะรู้เหมือนกันเอาละช่างภาพได้ตัดกล้องมาที่ลานประลอง BUDDHA ถือดาบสั้นอยู่ในมือพญามารฮาจุนได้พูดขึ้น โทษทีนะฉันไม่ค่อยชินกับกำปั้นนี้เลยจากนั้นมือของฮาจุนก็เปลี่ยนเป็นใบมีดอาคาต้านะและก็พุ่งโจมตีใส่BUDDHA ติวติวติวเออติวเออมันทำบ้าอะไรของมันวะไอ้เจ้าของช่อง เจ้าบล็อกการโจมตีได้ดีนี่เซอร์ไพรส์ชะมัดตัดภาพมาที่เกลและบุญหิวท่านพี่คะท่านBUDDHAยังสามารถมองเห็นอนาคตได้ใช่ไหมไม่หรอกเกลท่านมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวของเจ้านั่นบรุนฮิลก็ได้อธิบายประมาณว่าเนตรตรัสรู้หรือเนตรอย่างอนาคตของBUDDHAน่ะสามารถมองเห็นการกระทำของสิ่งสิ่งนั้นจากกายและวิญญาณยกตัวอย่างก็คือกระต่ายตัวหนึ่งกำลังจะวิ่งเข้ากองไฟดวงวิญญาณของกระต่ายที่จะเข้ากองไฟได้วิ่งไปถึงกองไฟแล้วส่วนร่างกายของกระต่ายนั้นยังไปไม่ถึงสรุปคือดวงวิญญาณจะกระทำก่อนร่างกายเสมอและเนตรของBUDDHAสามารถมองเห็นวิญญาณได้แต่ว่าเนตรนี้ไม่มีผลกับฮาจุนนั่นหมายความว่าฮาจุนไม่มีวิญญาณหรือไงเนี่ยได้ไงกัน ไม่มีแสงแม้แต่จุดเดียว หรือว่า ดวงวิญญาณของฮาจุนถูกกำหนดให้ BUDDHA มองไม่เห็น เขาทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ฮาจุนได้เปลี่ยนอาวุธของตัวเองเป็นใบมีดอันอ่อนช้อย และเริ่มควงเป็นสว่าน และกล่าวว่าการลงทัณฑ์อันศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนว่า BUDDHA จะสติหลุดไปชั่วขณะ อาวุธมีดในมือได้เปลี่ยนเป็นโล่อหิงสา สว่านที่หมุนควงได้ทะลวงโล่จนเป็นรูโบปลายของมันแทงไปที่ดวงตาของ BUDDHA อุ๊ปส์ และมังงะก็ตัดจบแบบละครไทย และเรื่องราวในตอนที่ 50 ก็มีประมาณนี้ เอาละดูเหมือนว่า BUDDHA เริ่มวิกฤตซะแล้วสิ ผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าดวงตาจะบอดไหม อยากให้ทุกคนลองดูนี่ พาม หรือว่าอาจารย์แกจะใบ้มาตั้งแต่ตอนเปิดตัวของ BUDDHA แล้ว กระต่ายตาเดียวที่เสื้อกล้ามน่ะ ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่า เรื่องราวจะดำเนินไปถึงจุดไหน และใครจะคว้าชัยในศึกนี้ เสียวสันหลังชะมัด หวังว่าทุกคนจะสนุกและจุกท้องไปพร้อมกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี